เราถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์3ได้แล้วเนี่ย อยากจะให้พระอาจารย์แนะนำว่าควรจะปฏิบัติยังไงต่อไปอะค่ะ
ถ้าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์3ได้แล้วเนี่ย เราก็ อย่างน้อย ในสังโยชน์3เนี่ยมันจะมีหลายระดับละสังโยชน์3จะมี ความเข้ม3ระดับคือเป็นพวก สัตตคตุปรมัง พวกนี้นี่ต่ำที่สุดก็คือ ไปเกิดเป็นเทเวจะมนุษเสจะเทวดาบ้างและมนุษย์บ้างอีก7คราว พวกที่2โกลังโกละคือ ต้องกลับมาสู่สกุล 2-3 คราว คือตระกูลของมนุษย์พวกที่3ก็คือ เอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว นะ อย่างลักษณะนี้ ก็สามารถเป็นเอกพีชีก็ได้เนี่ยก้าวลงสู่ครรภ์ปุ๊บแล้วตาย นะ หรือเป็นพวกได้ฟังก่อนแล้วละสังโยชน์5ได้ ก็เป็นได้ทั้งสองนัยยะนะ <coughs> ก็เพิ่มก็คือเพิ่มเรื่องสุตตะ นะ เพิ่มสุตตะให้มากแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้น เพราะจะเป็นเหตุให้เราได้ความเป็นโสดาบันที่มีคุณสมบัติเข้มข้นขึ้น นะ ก็เป็นเหตุให้ภพชาติลดลงได้ สุตตะที่จะเพิ่มเช่นเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของกรรม เรื่องของปฏิจจสมุปบาทต้องพยายามสวดสาธยายปฏิจจสมุปบาทให้คล่องปากขึ้นใจและทำความเข้าใจ เพราะการที่โยมจะทำความเข้าใจเนี่ยโยมต้องจำได้ก่อนโยมถึงจะใคร่ครวญคิดตรึกได้เพราะมันต้องใช้ใจเป็นการใคร่ครวญพิจารณา พระเจ้าบอกว่าการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม ดังนั้นโยมจะใคร่ครวญได้ต้องจำได้ก่อน การจะจำได้ต้องมาเสพครบ นะก็คือฟังมากฟังบ่อย นะอ่านมากอ่านบ่อยอย่างนี้ <coughs> นี่ก็คือสิ่งที่เรา จะทำต่อไปได้นะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็คือ กระทำให้มากเจริญให้มากนะ เดินโยกมนั่งสมาธิเรื่อยๆนะเพราะกระทำแค่ชั่วลัดนิ้วมือก็ยังมีอานิสงส์แล้วนะ ถ้าเราทำได้มากกว่านั้นมันก็จะมีอานิสงส์มากขึ้นเรื่อยพระเจ้าบอกยิ่งมากยิ่งดีแล้วก็ เอาเกณฑ์ของพระเจ้าคือเช้ากลางวันเย็น เงินพระเจ้าให้ระลึกเรื่อยๆระลึกเรื่อยๆเช้ากลางวันเย็นก็ไม่ได้จำกัดความนาน ถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็เช้า5นาทีกลางวัน5นาที เย็น5นาทีอย่างนี้แต่ทำ3วงรอบ นะก็เชื่อว่า สังโยชน์จะถูกละไป เรื่อยๆเนาะ ดี
อีกข้อนึงค่ะ คือน้องชายโยมนะมาปรึกษาว่า บางทีเนี่ยความคิดเขาเกิดขึ้นแต่เป็นความคิดที่เป็นอกุศลจิตเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับไม่ดี คือ ประมาณว่าเราไม่เคยเจตนาที่คิดจะทำร้ายพ่อของเราแต่บางทีความคิดนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คิดต่อต่อต่อไปโยมก็แนะนำว่าให้ละนันทิก็คือรีบละให้เร็วที่สุดเหมือนดั่งกระพริบตา โยมแนะนำอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูก
แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้อะค่ะโยมเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
ธรรมดา บอกว่าคือ ความคิดมันไม่ใช่เรา
อย่างนี้ถือว่าเป็นกรรมเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าคะ
กรรมเกิดขึ้นแล้วกรรมทางใจเกิดขึ้นแล้ว
เป็นมโนกรรมใช่ไหมคะ
น่า เป็นมโนกรรมต้องทิ้งให้ไวที่สุดอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์นั้นไป มารู้ลมหายใจแทนอย่างเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมันดับไปเอง ว่าความคิดอะไรไม่ใช่ของเรา
เรียนถามพระอาจารย์ค่ะ การพิจารณาความว่างเนี่ยพิจารณายังไงคะ
พิจารณาความว่างล่ะความว่าง ถ้าความว่างจริงๆมัน <coughs> คำว่าความว่างภาษาไทยมันไม่เป็นศัพท์เฉพาะ คำว่าความว่างในบาลีจะใช้คำว่าสุญญตา ความว่าง การพิจารณาความว่าง ถ้าไปดูความหมายของคำว่าสุญญตาเนี่ยมันได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป การพิจารณาปฐมฌานขึ้นไปคือสมาธิในทุกระดับเนี่ยก็คือเห็น ความว่างเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายนะ พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขา นะอุเบกขาก็เป็นอย่างหนึ่งของความว่างอย่างนี้ในแต่ละระดับ พระองค์บอกพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้เท่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นของแตกสลายเป็นของดับไป ไม่ใช่ของจีรังเป็นของที่มีการเกิดปรากฏตั้งอยู่แล้วก็หายไป ความว่างที่เรียกว่าว่างในสมาธิจะมีสมาธิระดับที่เรียกว่าอากินจัญญายตนะ ในสมาธิระดับนี้ก็คืออะไรอะไรก็ไม่มีคือว่างหมดตัวอากินจัญญายตนะก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นของเกิดเป็นของแตกสลายอีกเหมือนกันเนี่ย นี่ก็คือหลักการพิจารณาสุญญตา ดังนั้นไม่ว่าเราจะได้สมาธิระดับใดมาก็ตามเนี่ย ก็ให้พิจารณา ให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืน นะ พระศาสดาไม่เคยนำสมาธิมาเป็นเครื่องวัดความเป็นอริยะแต่สมาธิเป็นเหตุให้เห็นอริยสัจสี่ นะเห็นการเกิดการดับช่วยให้ได้ความเป็นอริยะ นะแต่ไม่ใช่เครื่องวัดอริยะ เครื่องวัดอริยะคือการเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประเด็นก็คือเกิดกับดับที่ตรัสไว้ในเรื่องของญาณวัตถุ77กับ 4 ญาณวัตถุ77เนี่ยเห็นแค่2แง่แค่นั้นเองเกิดกับดับการเห็นการเกิดการดับในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเธอมีธรรมญาณ ญาณในธรรม และการน้อมเอาการเห็นการเกิดดับเนี่ยไปใช้ในอดีตกับอนาคตว่าธรรมชาติทั้งหลายต่างๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ล้วนมีความเกิดขึ้นและมีความดับไป ในอนาคตก็เช่นเดียวกัน ธรรมชาติทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเดินไปสู่ความดับทั้งสิ้น การน้อมเอาความรู้ในปัจจุบันนี้ ไปใช้ในอดีตกับในอนาคตพระองค์เรียกว่าอันวยญาณ นะ ญาณในการรู้ตาม ญาณสองอันเนี่ย มีในผู้ใดนะคือธรรมญาณกับอันวยญาณเนี่ย นะผู้นั้นเนี่ยเป็นโสดาบัน นะ คือมีญาณในธรรมเห็นเกิดดับแล้วก็ญาณในการรู้ตามน้อมเอาไปใช้ในอดีตอนาคตดังนั้นเขาจะเข้าใจธรรม ในอดีตปัจจุบันอนาคตว่าธรรมทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่ใช่ตนเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาตินะ เห็นอย่างนี้เป็นโสดาบัน
การใช้ข้อธรรมสองข้ออันวยญาณและธร
ธรรมญาณ
รมญาณสองข้อนี้ก็คือใช้ ขันธ์สองตัวคือสัญญากับสังขารที่ในการน้อมไปใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ธรรมญาณในที่นี้สะกดก็คือธรรม ธรรมะนะ ทมมนะธรรมแล้วก็ญาณญาณคือญาณะคือความรู้นะ มันจะมีธรรมญาณอีกอันคือญาณเหมือนยานพาหนะพระองค์จะเปรียบด้วย มรรคมีองค์8นะ มรรคมีองค์8เนี่ยเป็นธรรมญาณ คือยานพาหนะ ที่จะ นำพาเราเข้าไปสู่ที่หมายคือนิพพาน ที่พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ ที่พระอานนท์เข้าไปเห็น ชาญโนีพราหมณ์เนี่ยนั่งรถม้าขาว นะ อะไรขาวหมดเลยทั้งคันเลย แล้วคนทั้งหลายก็เรียกกันว่า พรหมญาณพรหมญาณหรือธรรมญาณ แล้วก็เลยนนท์ก็เลยกลับมาถามพระเจ้าว่าในธรรมวินัยของเรา อาจบัญญัติสิ่งเหล่านี้ได้ไหม พระเจ้าก็บอกได้ พระองค์ก็บอกมรรคมีองค์8นั่นแหละคือธรรมญาณหรือพรหมญาณนะ ญาณในธรรมที่แท้จริง นะ
สาธุค่ะแล้วธรรมญาณมรรคแปดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะนี้แต่เราก็ยังต้องใช้ขันธ์ห้าหรือกายนี้เป็นเครื่องนำไปด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
แน่นอน ก็ตัวมรรคแปดมันก็คือข้อปฏิบัติกายวาจาใจไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะถ้า
ไอ้ข้อปฏิบัติกายวาจาใจนี่แหละก็คือญาณเครื่องนำไป ทำกายสะอาดอย่างนี้ทำวาจาสะอาดอย่างนี้ทำใจสะอาดอย่างนี้ อันนี้คือญาณ ญาณพาหนะ
คือถ้าหากว่าไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์หรือว่าอัตภาพความเป็นเทวดานั้นก็จะไม่สามารถ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ในภพนั้นในชาตินั้นไม่ได้
ในภพนั้นชาตินั้น
คือภพที่จะเข้าใจธรรมะของศาสดาเนี่ยมีแต่มนุษย์กับเทวดาภพอื่นเนี่ยเข้าใจธรรมะนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่สัตว์ไม่ได้ได้ภพต่ำอย่างเดียวนี่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นภพมนุษย์เทวดา
แต่โอกาสที่จะได้มาพบพุทธวจนะก็ไม่ใช่ง่ายเช่นเดียว
ก็ไม่ใช่ง่ายไงเกิดมาเกิดอีกทีเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาแต่ศาสนาหมดไปแล้วคำสอนหมดไปจากโลกนะก็อดอีกอ่ะ
สาธุค่ะ
ดังนั้นพระองค์บอกว่าจังหวะในการที่สัตว์จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ยโอ้โห เป็นช่วงจังหวะที่น้อยมากยากมากเพราะต่างคนต่างวนเกิดไงผู้เจ้าองค์ต่อไปที่จะมาเกิดก็วนเกิดไปเรื่อยๆวนเกิดดับไป จังหวะที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หัวและตรัสรู้ กับจังหวะที่เราซึ่งเป็นสัตว์ทั้งหลายวนอยู่ในสังสารวัฏแล้วมาพอดีกันนะ <laughs> มันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่าย นะ มันยากอ่ะดังนั้นมีโอกาสแล้วต้องทำตนให้เป็นผู้ได้สดับก่อนอันดับแรกเลย มันจะต่อยอดได้ไง ถ้าโยมได้เคยสดับในคำตถาคตไปแล้ว นิยมจะมีโอกาสจังหวะไปเป็นเทวดา ก็สบายละเพราะเทวดามีอายุยืน แล้วก็มีการคุยธรรมะกันเป็นระยะเรื่อยๆพระเจ้าถึงบอกอีกโอกาสหนึ่งคือตอนไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย จะได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วพอเราได้ฟังธรรมอีกทีก็จะบรรลุธรรม ก็เลยธรรมะของตถาคตเนี่ย บทใดก็ได้ ขอให้ทรงจำให้ได้คล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เนี่ยคุณสมบัติตรงเนี้ย ที่จะมีโอกาสได้ไปฟังธรรมซ้ำอีกในภพของเทวดาและจะบรรลุธรรม นะ นั้น เราก็เลย มีหลักสูตรอีกอันขึ้นมาว่ากำลังคิดกันนะวันนั้นมีโยมก็เสนอก็บอกก็ดีเหมือนกัน ก็เลยกำลัง สร้างหลักสูตรเรียกว่าหลักสูตรพอตัวเพื่อผู้อื่นนะคือต้องจำพระสูตรให้ได้ แล้วก็ให้คล่องปากขึ้นใจ นะแล้วก็พูดมาได้ด้วยวาจา นะสามารถโต้ตอบคำถามได้ เขาถามมาอย่างนี้จะหยิบพระสูตรอะไรไปตอบฉะนั้นสมมติว่าหลักสูตรนี้สมมติว่าถ้า4วันใน4วันนี้ทำอะไรบ้าง คร่าวๆอาจจะแบ่งเป็น3คาบ คาบแรกตอนเช้าเนี่ย นั่งท่องพระสูตรอย่างเดียวท่องไปครึ่งวัน ครึ่งวันบ่าย ทำสมาธิอย่างเดียวหยุดท่อง หยุดคิดไม่ต้องทำอะไร เพราะถ้าโยมมีสุตตะแต่โยมสมาธิไม่ดีโยมหยิบมาใช้ไม่ทันปัญหาคือตรงนี้ และจัดลำดับในการใช้ไม่ได้เพราะจิตมันไม่ตั้งมั่น นะ ช่วงกลางคืน ก็ ซักซ้อม การตอบปัญหา 3-4 ชั่วโมงช่วงเย็นเนี่ย ตั้งปัญหามา ปัญหาก็เอาจาก FAQ นั่นแหละเพราะรวมแล้วว่าคนในโลกเนี่ยมันถามแค่นี้ นะเราอาจจะเอามาสัก30คำถามแรก ใน30คำถามแรกเนี่ย ใช้พระสูตรกี่พระสูตรในการ เช่นถ้าใช้50พระสูตรคนในคอร์สต้องนั่งท่อง50พระสูตรนี้ให้ได้ นะแค่ไหนแค่นั้นนะ แล้วก็พอตกเย็นก็ ให้เป็นตุ๊กตามาอ้าวยิงคำถามนี้เข้าไปพูดเลยตอบเลย ซักซ้อมเลย คือ ลงมือจริงๆเหมือนทำเวิร์กช็อปอย่างเนี้ย นะ คนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบสิ คนหนึ่งถามเขาถามนี้จะตอบยังไงเพื่อ ใช้สิ่งที่ตนเองฝึกมาเนี่ยนะเอามาใช้งานละพูดออกมาให้ได้ จัดลำดับให้เป็นนะ แล้วคนในกลุ่มก็ฟังสิว่าเขาอธิบายมารู้เรื่องไหมเนี่ย นะ แล้วพยายาม อย่าใช้ความเห็นตัวเองคือใช้พระสูตรเท่านั้น เรียงสูตรให้ได้ว่าจะเอาพระสูตรไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังเอามาตอบคนคนนี้ ในคำถามคำถามหนึ่งการเรียงร้อยพระสูตรแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่สามารถใช้ตอบได้ ถ้าบางคนจัดลำดับไม่ดีมันจะ อาจจะเข้าใจไม่ราบรื่นนิดนึงแต่ถ้าใครจัดลำดับได้ดีคนฟังก็จะเข้าใจลื่นได้ง่ายขึ้น คอร์สนี้ต้องเฉพาะผู้เก่าจะไม่มีมานั่งตอบคำถามแล้วว่าพุทธวจนะคืออะไรจำเป็นไหมดียังไง นะไม่ต้องเข้าใจแล้ว อยู่ที่ว่าทำให้คล่อง ซักซ้อมเพื่อไปเป็นกำลังของผู้เจ้า เหมือนผู้เจ้าก็จะซักซ้อมหมู่ภิกขุเนี่ย ว่า ถ้าปริพาชกถามเธอมาอย่างนี้เธอจะตอบไง ถ้าภิกขุตอบไม่ได้บอกผู้เจ้าก็จะบอกให้ตอบอย่างนี้นะ แล้วจะมีคำถามที่ลักษณะว่าเนี่ยถ้าเธอถามคำถามนี้ปริพาชกจะจน ด้วยเหตุผลจะตอบไม่ได้ จะอ้ำนั่งนิ่งนะอ้ำอึ้งแหละ นะ คำถามลักษณะนี้เราจะดึงออกมาจากพระสูตรมาให้เขาได้เรียนรู้ว่า <coughs> จะมีคำถามในลักษณะไหนที่สาวกภาษิตจะตอบไม่ได้ นะจะไม่สามารถใช้ความเห็นตัวเองตอบได้นอกจากรู้พระสูตรเท่านั้น นะหรือปริพาชกคนใดก็ตามในโลกเนี่ยจะไม่สามารถตอบได้ อย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ <laughs> แล้วถ้าใครยังทำได้ไม่ดีก็คือเข้าคอร์สต่อไป ก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มคล่อง นะก็เหมือนกับใช้เวลาว่างของตัวเองให้มาเกิดประโยชน์
โยมขอโอกาสเป็นผู้หนึ่งในเข้าคอร์สด้วยเจ้าค่ะ
ของทิเบตโยมอาจจะเคยเห็นของทิเบตเขาก็มีลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน แต่ของทิเบตเขาไม่เหมือนเราก็คือ เขาใช้สาวกภาษิตหรือคำที่เขาแต่งเองเขาจะใช้การตายเองถ้ามีคนนึงมาถาม อีกคนนึงก็ตอบแต่ตอบใช้ความเห็น หรือตอบจากความเห็นของอาจารย์รุ่นหลังอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้ใช้พุทธวจนะ อันนี้เราจะฝึกให้เขาใช้ ตอบโดยคำตถาคต นึกพระสูตรให้ได้แล้วก็จัดเรียงลำดับให้ดี ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะจะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ